ยกขันด้วยกัน จับไว้ ก็ต้องถูกแล้วตอนนี้ จับด้วยกันนะครับ จับด้วยกันนะครับ ทุกท่านพร้อมหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพระคุณเจ้า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งสวม อย่าเพิ่งสวม อาจารย์รอแป๊บนึงครับอาจารย์ รอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ ใจเย็น เดี๋ยวจะให้แดดให้สว่างสว่างเลยนะครับ ได้สว่างสว่างไปเลยนะครับ เดี๋ยวไม่สว่างเดี๋ยวจะมืดนะครับ เดี๋ยวจะไม่มองไม่เห็นอาตมา จะให้สว่างเลยนะครับตอนนี้ เอาพร้อมหรือยังครับ เอาพร้อมแล้วเจ้าภาพยกฉัตรให้พระคุณเจ้านะครับ ถวายพระราชพระสงฆ์ยันโตนะครับ ชยันโต
โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง